สวัสดีครับ ผมนายสรยุทธ์ครับ 6 โมงเช้ากับรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับผม วันนี้ผมมาอัดที่สตูดิโอที่บ้านผมเองครับ ห้องน้ำเหรอฮะ ครับผม ก็ วันนี้มาเปิดข่าวแรกกันเลยดีกว่า เศรษฐกิจเมืองไทยเรา เกี่ยวกับตลาดทองนะฮะ เดี๋ยวผมไปสรยุทธ์แล้วนะฮะ นายธนรัตน์ พศวงศ์นะฮะ กรรมการผู้จัดการฮั่วเซ่งเฮง โกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะฮะ ชี้ทองฮวบรับเฟดชัดเลิก QE ปีหน้านะฮะ นายธนรัตน์ พศวงศ์คาดในเหตุการณ์ทองคำวันนี้ว่า จากผลที่นายเบน เบอร์นันเก้นะฮะ ประธานธนาคารกลางของสหรัฐ ประกาศกรอบเวลาที่ชัดเจนว่านะฮะ จะมีการยกเลิก QE ในช่วงกลางปีหน้า ทำให้เปิดตลาดเช้านี้ราคาทองคำไทยร่วงหนัก ถึง 200 บาท แต่ยังโชคดีที่ตลาดทองคำประเทศไทยยังได้รับ อานิสงส์จากเงินบาทอ่อนตัว ทำให้ราคาปรับขึ้นเล็กน้อยนะฮะ เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,348 ต่อออนซ์นะฮะ อาจจะมีการอ่อนตัวลงถึง 1,335 ถึง 1,320 เหรียญสหรัฐได้นะฮะ วันนี้เปิดตลาดทองคำไทยเรารับซื้อบาทละ 19,750 บาทนะฮะ ขายออกบาทละ 19,850 บาทนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่า ก็ ถ้าใครมีทองเนี่ย ก็ ควรจะคิดดูให้ดีว่าจะเก็บหรือจะขายหรือจะปล่อยยังไงนะฮะ ให้เช็คตลาดดูหุ้นดูติดตามข่าวสาร นะฮะ อัปเดตตัวเองอยู่เสมอนะฮะ ก็ ฝากไว้แค่นี้ฮะ